ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกัน เรื่องการ ไอฉีดยาฆ่าหญ้า ในสวนยูคาเนาะ อันนี้ผมสาธิตไว้ สาธิตไว้ให้กับ เกษตรกรได้ ได้ดูเนาะ วิธีการ ที่จะไม่กระทบกับยูคาลิปตัสของเรา ยูคาก็จะสูงประมาณสามเมตรหรืออายุประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับที่สมควรที่จะฉีดยาเนาะถ้าจำเป็นนะครับถ้าจำเป็นอันนี้ที่ผม ฉีดยานี่เพราะว่ามีเถามีเครือเยอะพันนะครับผมก็แต่งกิ่งลงก่อน ผมแต่งกิ่งประมาณหนึ่งเมตร แต่งกิ่งลงแล้วก็ค่อยเอายาดูดซึม ฉีดหัวต่ำๆปล่อยยาเบาๆนะครับใจเย็นๆ ถ้ายังไงโดนยูคาเรามันจะเสียหายเนาะ ตามนี้นะครับใช้ยาชนิดดูดซึมนะครับอย่าใช้เผาไหม้เป็นเด็ดขาด ต้องใช้คำนี้นะครับ ห้ามใช้ยาเผาไหม้เพราะเผาไหม้นี่โดนตรงไหนตายตรงนั้นนะครับ ถึงยูคาเราไม่ตายแต่ต้นเขาจะเป็นขี้กาก นะครับเป็นแผล พอโตขึ้นหน่อยเดี๋ยวลมมามันก็หัก นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ริมคลองเนาะ เครือมันเยอะผมก็เลยแต่งกิ่งแล้วก็ฉีดยาไว้ นะครับไม่มีผลนะครับแบบเนี้ย ต้องแต่งกิ่งออกให้สัก สูงสักเมตรหนึ่งนะครับทุกท่าน สักเมตรหนึ่ง แล้วค่อยฉีดยา ยูคาเล็กอย่าไปฉีดนะครับยูคาเล็ก ห้ามเลย เพราะว่าตายอย่างเดียว โดนยูคาไม่ได้ละอองมันปลิวไปโดนนี่ ยูคาตายหมด นะครับ เค เจ็ด เค หกสอง ขอบคุณครับผมคลิปนี้